ทริปนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ ริมคลองสุนัขหอน ชุมชนคนมอญ จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็น ที่ที่ผมเคยทำงานที่นี่ ในอดีตเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้ว ผมขับรถข้ามคลองสุนัขหอน เพื่อจะตรงไปจุดที่เรียกว่าทะเล เป็นจุดจุดหนึ่งที่ ผมใช้เวลาว่าง เพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจในตรงนี้ แต่มันไม่ใช่ทะเลที่เราสามารถเล่นน้ำได้ เป็นเพียงทะเลที่เรารู้สึกผ่อนคลาย ในตอนที่ เราไม่สามารถไปเที่ยวได้ ผ่านชุมชน ที่เขาทำการประมง และถนอมอาหาร
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็ตรงนี้จะมีทะเลให้เราดูตรงนี้ว่าจะเป็น ทะเลโคลนก็ตามแต่ ทุกคน ปลาตีนเพียบเลย ไปดูกันใกล้ๆก่อน ปลาตีนแต่ตัวไม่ใหญ่มากตัวมันจะผอมๆลายๆ ส่วนมากหอยนางรมก็อยู่ในตาม พื้นที่ที่เป็นโขดหินแล้วก็มีโคลนมีอะไรเยอะแยะอยู่แล้วนะ ตอนที่เขาเพาะเลี้ยงกันไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์ จันทบุรี หรือจะเป็นที่ไหนก็ตามมาทุกคนเราจะมาแคระให้ดูนะ ไม่มีอะไรเลยบ้า มันต้องเป็นอันนี้ ทุกคนอันเนี้ยผมว่ามันมีนะครับ อ้าว ออกมาทั้งอันเลย นี่ไง เนื้อหอยนางรม ของแท้ เนี่ยโหดูดิ สดๆเลย เนื้อหอยนางรม เนี่ย ตายยัง เฮ้ย ตายแล้ว แสดงว่ามันมีนี่ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไร แมงดาทะเล แล้วมันจะมีหอยแมงภู่ด้วย หอยเสียบก็มี หอยแมงภู่เนี่ยส่วนมากจะ อยู่ชายฝั่งนี้ตัวเล็กนะ ถ้าตัวใหญ่มันจะเกาะอยู่ตาม ไอ้พวกเพียงไอ้พวง แล้วก็จะมีหอยชนิดหนึ่งที่คล้าย หอยไอ้นั่นน่ะ หอยเสียบหอย หลอด ไม่มีอะไรมากแถวนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่สามารถมานั่งรับลมเย็นๆในตอน เย็นได้นะครับ พระอาทิตย์ตกดินก็สวยดีเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ที่ ร้านอาหารครัวในวังนะทีนี้เขาจะเลี้ยงพวกปูพวกปลา ทะเลอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใน บ่อใหญ่ๆนี่แหละ เนี่ยประตูน้ำครับ
ก็คือมันไม่ใช่อะไรมากครับ จุดนี้เป็นจุดที่ผมเคยมาตามรอย พี่อันแน่ออนทัวร์เขานะครับ ที่เขาเคยมาถ่ายคลิปแถวนี้ อันนี้ผมก็คือ วิ่งมาจนถึงชุมชนของชาวพม่าและชาว จีนนะครับ ตรงนี้จะเรียกว่าท่าฉลอมนะครับ มันเชื่อมต่อกันได้ ก็ผ่านเส้นทางระยาวไกลมาแหละแต่ผมไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวผมกำลังจะหาท่าเรือที่จะข้ามไป อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นฝั่งที่เรียกว่า มหาชัยนะครับ ตลาดมหาชัย อันนี้ก็คือท่าฉลอม เป็นเส้นทางตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะข้ามเรือกันไป ค่าเรือก็ 2-3 บาทนะจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ ก็ไม่แพงอะแหละ ตรงนี้แหละนะครับ มอเตอร์ไซค์ข้ามได้ ไม่ว่าจะเป็นคันเล็กหรือคันใหญ่ จากฝั่งตลาดมหาชัยผมก็ยัง เดินทางต่อตอนนี้ข้ามมาที่ตำบลโคกขามอำเภอเมืองนะครับ ก็จะเป็น ตรงที่เป็นจุดประวัติศาสตร์นะครับ ที่เล่าขานตำนานพันท้ายนรสิงห์นะครับ แต่ผมไม่ได้มาพันท้ายนรสิงห์นะคือตรงนี้มันจะมี จุดที่เรียกว่าเป็นความทรงจำเก่าๆของผมนะครับ มาดูว่าอะไร
ก่อนที่เคยมานี่คือรถแทบ ไม่มี พอเปิดใหม่ อย่างยิ่งใหญ่อลังการคนเพียบ ของกินมาเต็ม ขนาดรถจากราชบุรียังมาเลย ไกลขนาดนี้ ยิ่งใหญ่อลังการ จะมาลังเลอะไรตอนนี้จะเข้าก็เข้ามา เราก็มาถึงกันแล้วที่ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสาคร มารีนอควาเรียม ข้างในจะเป็นยังไงจะปรับปรุงขนาดไหนก็เคยมาที่นี่ในตอน ประมาณ10 ปีที่แล้วหรือเปล่าวะ นานเกิน มันปิดไป 4-5 ปีไงวันนี้เราก็มาดูก่อนว่า เป็นยังไงแต่ว่าเห็นป้ายว่าเข้าชมฟรีนะครับแล้วก็รอบๆด้านก็มีของมาขายเพียบเลยมีคนมาเที่ยวเยอะมากเลย เมื่อก่อนก็จะมีให้อาหารแพะ อย่างเดียวนะที่เรามาแต่เรามาวันธรรมดามั้ย โอเคไป ตู้แรกนี่ก็ปลาตะกรับ ปลาตะกรับนี่เราเคยตกได้นะ ปลากระบอกดำตัวเล็กๆ ปลาฉลามหางไหม ไม่เหมือนฉลามเลย โอ้ตัวนี้ใหญ่น่ากินมาก ปูม้าแดง ไม่ตายยังไม่ตาย กั้งทะเลกั้งตั๊กแตน
กั้งกระดาน
นี่มันคือศูนย์อนุบาลเต่าทะเลนะครับ นี่ก็เพาะพันธุ์เต่า ให้เต่าได้พักพิงเหมือนกับที่สัตหีบอะมันจะมีอยู่ แต่ตอนนี้เขาดูดน้ำขึ้นมาน้ำก็เลยค่อนข้างจะ มีความเข้มข้นกว่าปกติ เราจะมองไม่เห็นเต่านะ ก็จะเห็นเป็นบางจุดเท่านั้น
บ่าย 2แล้ว เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ มีทั้งคนไทย คนมอญ คนพม่ามาเที่ยวที่นี่นะครับ ดูจากชุด ที่เขาสวมใส่ นี่โอ้โห เหมือน ประเทศพม่าเลยเขาเอาของเทินไว้บนหัว แล้วก็มี ชุดสไตล์นี้ เดี๋ยวเรารถจอดไว้ที่ ริม
คนเดิน
ปากแม่น้ำท่าจีนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดแป๊บหนึ่ง
เนี่ย ปูปลา ที่เราเล็งเอาไว้ก็คือแบบนี้นั่นเอง เอาไว้กินเล่น แมงกะพรุน ตอนกลางวันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะคับคลั่งในตอนเช้าๆเนี่ยก็คือเช้าๆมืดเลย ของจะสดมากเพราะว่าขึ้นจากเรือ หวยออกเท่าไหร่หวยออกเมื่อไหร่ไม่รู้ นี่อะไร แกงส้ม ตรงนี้เป็นทางสถานีรถไฟมหาชัยนะครับเราสามารถขึ้นตรงนี้ไปแล้วก็ไปลงที่ สมุทรสงครามตลาดร่มหุบอะไรได้นะ นี่เป็นสถานีรถไฟมหาชัยนะ แต่เราไม่ได้ไป คืออยากซื้อ ของสดนะแต่คือกว่าเราจะกลับถึงบ้าน น่าจะมืด มันน่าจะไม่สดแล้วล่ะ ก็ถึงเวลานั้น นี่ กุ้งยังกระโดดเลย หอย3 กิโล 100หอยบิด หอยตลับ ปลาตัวใหญ่นะ ตัว100ตัว140ปลาเก๋าปลาปักเป้า
เรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่กำลังจะออกไปนะครับ ที่นี่มีทั้งเรือประมง แล้วก็เรือบรรทุกสินค้าใหญ่ๆนะครับ เราอยู่ที่ริมปากแม่น้ำท่าจีน มหาชัยนะครับ นี่ก็เป็นเรือที่ข้ามไปข้ามมาสองฟากฝั่งระหว่างท่าฉลอมและ ฝั่งมหาชัยนะครับ ปากแม่น้ำท่าจีนนะครับ เดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่ อำเภอเมืองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่จุดนี้ ต้องขับรถไปอีกประมาณ 25 หรือ 20 กิโลโดยประมาณนะครับ จะเป็นจุดหนึ่งที่ ผม เคยไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่ริมทะเล ตรงนี้เราก็ไม่ได้ใช้เส้นทางเดิมนะครับ เราใช้เส้นทาง ถนนพระราม2นะครับ ธนบุรีปากท่อนะครับ ก็ ขึ้นยาวมาเรื่อยๆ จนมาเข้า บ้านกาหลงนะครับ เป็นบ้านชายทะเลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟบ้านกาหลงนะครับ ข้ามไปตรงจุดนี้ จะเป็นจุดชมวิวนาเกลือนะครับ ก่อนที่เราจะ ไปถึงปลายทางของเราในวันนี้ นั่นก็คือจุดชมวิว ชายทะเลบ้านกาหลง ตรงนี้เดินทางไปอีกไม่ไกลนะครับ
บ้านทะเลกาหลง
เส้นทางนี้ก็สองข้างทางก็ จะเต็มไปด้วยพุ่มของ ใบ ต้นชะครามนะครับ ที่เขาเอาไปทำ แกงอะไรเนี่ยครับ ที่ผมชี้ให้ดูนี่เลยครับ ไปทำแกงทำผัดนะครับ มันจะดูดซับน้ำทะเลขึ้นมาหล่อเลี้ยงนะครับ
ร้านทะเลตรงนี้จะมีอะไรบ้าง ร้านตามสั่ง ร้านอาหาร ร้านชากาแฟ ข้างล่างมีของขาย ไม่ได้หยิบมา ร้านสลัด ตอนนั้นไปไหน ร้านแตงโม เนี่ยแต่ก่อนมา มอไซค์ ที่ทะเล ตอนนี้มีขาย อาหารทะเลแห้ง สด มีไก่ย่าง ไป ขับรถมา ตกปลาแล้วก็เก็บ แบบเนิบๆ ทาสีใหม่ จอดตรงปราจีน แล้วที่นี่คือบ้านชายทะเลกาหลง พระอาทิตย์ตกตรงนี้ เรามาดูพระอาทิตย์ตกได้ จากนู้นจะมีสะพานสายรุ้งเดี๋ยวจะเดินไป ก็มีของขาย แต่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ที่พักมีไหม หรือมี ร้านค้าหรือ ร้านอาหารปั๊มน้ำมันห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยจะมีหรือเปล่า ต้องดูก่อน
เราเดินทาง จากสะพานปลาตรงจุดนี้นะครับ ออกไปอีกหน่อยหนึ่งเพื่อจะไปจุดชมวิว สุดท้ายนะครับ อยู่ใกล้ๆนี้เอง เดินไปก็ได้ความจริง ก็คือสะพานสายรุ้งนะครับ บ้านชายทะเล กาหลงนะครับ ตรงนี้ก็มีของขายเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันของขาย
นี่เป็นอาหาร
เป็นชุมชนชาวบ้านนะครับ ในสไตล์บ้านๆโอท็อป
ของจากตรงนี้จอดรถ
เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็น สีสีอยู่ที่สะพานนะครับ ตรงไปตรงนี้เลย จะมีร้านอาหารมีบ้านชาวบ้านนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ กลุ่มของป่าชายเลนตรงนี้นิดหนึ่ง
5:30โดยประมาณ ก่อนที่ฟ้าจะมืดไป ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน ไอ้ตรงที่ขึ้นนี่มันขาดหายไป
ผมเคยมาทำงานอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่ผม ใช้เวลาพักผ่อนหย่อนใจ ในช่วงเวลาที่คิดถึงบ้าน แล้วก็คิดถึงทะเล คิดถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่เคยไป สะพานสีลุงเกิดขึ้นมาภายหลัง ก่อนหน้านี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานธรรมดา ไม่ได้มีอะไร แล้วพระอาทิตย์ก็ เริ่มที่จะรับขอบฟ้าไปนะครับ
พระอาทิตย์ดันลับขอบฟ้าไปก่อนที่ มันจะลงไปถึงขอบ ทะเลจริงๆน่าจะโดนเมฆบดบังหรือภูเขาในฝั่งนู้นครับ ทิศทางของ สมุทรสงครามเพชรบุรี ไง
ครับ
ปิดเคยแท้
จืดนะครับ
ไม่มันอ่านแล้วมันดู เคยแท้ไง
อ๋อเคยแท้เนี่ยนี่ไงดูเองเนี่ย
ไม่มันฟังดูเป็นเคยแท้แต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้แท้
แท้
เคยไงมันเคยมาแล้ว
แถวนี้ไม่ปนแต่แบบที่อื่นจะปน
แต่